อืม
อุ้ยเหนื่อยมากเลยอะโอ้ยกว่าจะมาถึงรถติดมากเลยอะขอโทษนะที่มาช้า
เออ โอ้โห แล้วนี่แบกบ้านมาเหรอเนี่ย
เขามีของขวัญให้ตัวเองตั้งเยอะแน่
โอ้อะไรวะน่ะ
นี่เป็นไงชอบเปล่า
จะไปรู้ได้ไงยังไม่ได้แกะโอกาสอะไรเนี่ย
เอ้าก็เราติดค้างก็ตั้งเยอะแยะแน่
อ้าวชิบหายติดค้างอะไรวะเนี่ย
เอ้าก็นี่ไงของขวัญ6 เดือนที่เขาบอกจะให้ไง
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวแต่ว่ายังมีอีกนะแก
ฮะมีอีกเหรอของขวัญวันขึ้นบ้านใหม่เปล่าวะ
อันนี้ของขวัญครบรอบ9 เดือน
ทำไมรู้สึกว่าหายนะมันกำลังคืบคลานเข้ามาแล้ววะ
ยังไม่จบยังมีอีกนะแก
ยังอีกเหรออะไรวะเนี่ย
อันนี้ของขวัญครบรอบเรา1 ปี
โอ้โหนี่ของขวัญและหนังสือพิมพ์ทำไมมันบ่อยขนาดนี้ชิบหายอย่างที่คาดเอาไว้เลย
อันนี้1 ปี 3 เดือน
ของขวัญเยอะขนาดนี้มึงไม่แบกถุงแล้วนั่งกวางเรนเดียร์มาเลยอะ
นี่นมอัดเม็ดของขวัญครบรอบ9 เดือนลูกในท้องจะได้โตไวๆ
ชิบหายนี่เราคบกันมากี่ปีแล้ววะเนี่ยนับนิ้วแป๊บ1 2 1 2 3 1 2 1 2 1
เฮ้ยยังมีอีกชิ้นหนึ่ง
ยังไม่หมดนี่อย่าบอกนะว่าชิ้นสุดท้ายจะเป็น item ในตำนานที่คู่รักหวานแหววเขามักจะทำให้กันนะ
นี่ไงไดอารี่เขาเขียนให้แกทุกวันเลยนะ
เชี่ยชิบหายแล้วไงกู
ทำไมทำได้อย่างนั้นน่ะไม่ชอบเหรอ
คือจริงๆมันก็ชอบอะนะแต่กูเดาไม่ถูกเลยว่าถ้ากูบอกว่าชอบไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
นี่กูควรจะบอกว่าไงดีอ่ะฮะฮะ
ได้ยินปะเนี่ย ไม่ชอบเหรอ
คืออ๋อคือจะชอบจะชอบ
อันนั้นนะจริงเหรอ ดีจังว่าแล้วว่าแกต้องชอบบ่ะ
อ๋อรอดแล้วมั้งกู
แบบว่าเขาอยากได้ไดอารี่บ้างจังเลยอะ
จะฮะนั่นไงเรื่องที่กูกลัวคือว่าไงนะ
ก็อยากได้ของขวัญน่ะ
ของขวัญเหรออยากได้อะไรเดี๋ยวไปซื้อให้เลย
เฮ้ยอยากได้ไดอารี่อะ
ชิบหายนั่นไงอย่างที่กูคาดเอาไว้เป๊ะเลยขนาด status เฟซบุ๊กกูยังไม่ค่อยพิมพ์นับภาษาอะไรกับไดอารี่มุงมิงวะ
ตัวเองเขาอยากได้ไดอารี่อะเขาเขียนให้ตัวเองตั้ง6 เดือนเลยนะ
โอ้โห6 เดือนนี่มึงเขียนไดอารี่หรือมึงเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์
ทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นด้วยอะ
ให้กูทำหน้าดีใจเหรอขนาดรายงานส่งอาจารย์กูยังเขียนไม่เกิน10 หน้าเลย
นี่ตัวเองจะไม่เขียนให้เขาใช่ปะ
นั่นไงชิบหายงานงอกใครจะไปเขียนว่าไดอารี่อ่านครั้งเดียวก็ทิ้งสู้กูเอาเวลาไปเขียนเรื่องสั้นส่งประกวดซีไรต์ดีกว่า ก็เปล่าเขาแบบไม่ค่อยมีเวลาไง
ไม่ค่อยมีเวลาเขาก็ทำงานเหมือนกันน่ะถ้ารักกันจริงต้องเขียนให้ได้ดิ
อาจจะเฮ้ยก็รักสิแต่แบบคือแบบมันไม่ค่อยมีเวลาไงแบบมันยุ่งอ่ะ
ของขวัญก็ไม่เคยให้นี่คบกันมาจะ2 ปีแล้วนะนี่พูดลอยๆ
เชี่ยว่ะ นี่กูไม่เคยซื้อของขวัญให้เขาเลยนี่หว่าเอ้ยเดี๋ยว flashback แป๊บหนึ่งกูก็เลี้ยงข้าวตลอดนะเนี่ยแถมไปรับไปส่งอย่างกับแท็กซี่กูขอทวงสิทธิประชาธิปไตยหน่อยเถอะเฮ้ยเดี๋ยวกันนะคือเราเลี้ยงข้าวเธอตลอดเลยนะแถมบางมื้อก็ออกเยอะกว่าด้วยยังจะเอาของขวัญอีกเหรอ
มันไม่เหมือนกันของขวัญก็คือของขวัญเลี้ยงข้าวมันก็เลี้ยงข้าวแยกแยะหน่อยดิ
อ้าวด่ากูคิดวิเคราะห์แยกแยะอีกมันก็ใช้ตังค์เหมือนกันน่ะ
ของขวัญก็คือของขวัญเด้อย่ามาทวงเรื่องเลี้ยงข้าวได้ปะ เขาก็เลี้ยงตัวเองออกจะบ่อยเหมือนกันอะ
อะไรวะผู้ชายงงยังไงก็ช่างกูไม่เขียนไดอารี่เด็ดขาดส่วนเรื่องของขวัญเนี่ยอยากได้อะไรล่ะเดี๋ยวไปซื้อให้เลยของขวัญเนี่ย
มันไม่ใช่อ่ะมันต่างกันอ่ะเขาไม่ได้อยากได้ของอะไรแพงๆเลยอ่ะแค่อยากได้ของขวัญบ้างแค่นั้นเอง
จะมากจะน้อยมันก็ใช้ตังค์เหมือนกันน่ะ
มันไม่เหมือนกันปะวะ เขาก็แค่อยากได้ไดอารี่อ่ะเขียนให้ไม่ได้หรอ
เอ้าอะไรวะเนี่ยไม่ได้ให้ของขวัญไม่ได้แปลว่านอกใจนะเฮ้ย เอาหน้าเดี๋ยวพาไปเลี้ยงชาบูชิแกรนด์พระราม 9
เขาจะเอาไดอารี่ คู่รักคู่อื่นเขายังให้ของขวัญกันได้เลยอะดูดิ
ในร้านนี่มีเหรอไหนวะ
เตงเราให้ของขวัญเอากล้วยไป อุ้ยกุ้งกุ้งน่ารักจริง
โอ้ยกูหลอนเลย งั้นถามอะไรหน่อยดิ
อะไร
ถ้าเขารักตัวเองเหมือนเดิมแต่ว่าไม่เขียนไดอารี่ล่ะ
งั้นก็เลิกไปเลยปะ เขาแค่อยากได้ไดอารี่สักครั้งหนึ่งในชีวิตแค่นั้นเอง
อะไรวะจะเอาแต่ใจตัวเองเกินไปแล้วนะเนี่ย
เขาอยากให้ตัวเองคิดดีๆนะเขายังเขียนไดอารี่ให้ตัวเองได้เลย
เฮ้ยไม่เอาไม่เขียนไม่เอาไม่เขียนไม่เขียนเด็ดขาด
จริงๆนะชีวิตเขาอะก็อยากได้แค่นี้เองเขาอยากรู้ว่าตัวเองรักเขามากแค่ไหนอะ
โอ้โหมาละ
จริงๆนะ
มาละ
นะ นะ
โอ้โห มา เหี้ย อ่ะกูเขียนจนได้
เอาก็ทำได้นี่นา
เออ อืม
ขอบคุณนะ
อืม โอ้ ก็ไอ้แค่ขีดขีดเขียนเขียนลงสมุดแค่เนี้ยทำไมมันมีความสุขนักวะ โอ้ย ดีนะเขียนเพลงช้างไปครึ่งเล่ม
เธอมากล่าวหาว่าฉันเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมวันเวลาผ่านไปข้างในใจมันต่างจากเดิมการกระทำการให้มันลดลงความรักมันสึกหลอทำไมมึงไม่ต่อเติมว่าวัน